10 จะทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา พระราชกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตร
วังวิชโยโหหิตยาสุชยมังคา ปโมทติสุนาคโตเยสังพรหมจาริสุปทากินัง
ดูแลกันนี้โดยท่านชื่อว่าหลวงส่วนรวม และประโยชน์อย่างยิ่งสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย
ท่านจึงเก็บไว้นะครับเก็บไว้ พระพุทธเจ้าจะลงว่างาน จากคำปรารภของพระก็ไปเลยนะครับ ส่วนญาติโยมก็อาจจะเหลือ ไว้ปลูกต้นไม้ตัวนี้นะใกล้ คนละต้นละต้นนะครับ
ครับผม พอแล้วครับ เอาผมจะดินตัวนี้มา มา
นี่ราศีของกำนันกันสีละ
สีชมเนี่ยนะ
ครับ
จำไว้น้ำเด้อมองหัวน้ำน้ำเด้อ
ต้นนี้เท่าไหร่อ่ะ
ต้นนี้ไป นี่ราส่วนร่วม เอาต้นนี้ให้วันมาวันนี้มาต้นนี้